มาหายก็ไ่ได้หายขาดโมหายขาดอ,อืมแบบเติมเลือดไปเติมเติมเลือดไปได้เลย,เลยอืมแต่ว่าหาย<บ>าหายขาดสบายนะดีนะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขุสุคนบ่าววัดสุนันประเทศหรือต่างประเทศกับยินดีต้อนรับกขันสุ่งซ่องมาบุญบ้านปลายเนาะอ่าไม่นี่มาบุญกันมาอยู่ที่บ้านอ่เาเราใหญ่เนาะอ่าเมืองอุทุมพรแข่งฉันนักเขียนนะ,นะพี่น้องเนาะก็คืออ่ามีเมย์ผู้หนึ่งเนาะเป็นติดต่อไปอ่าหาทั้งวัจนมามี ครอบครัวหนึ่งเนาะอ่ะมีลูกเป็นเปี้ยเป็นลอยเนาะพี่น้องแล้วก็กับผู้มาอ่าสาเหตุเกิดย้อนอย่างเนาะแล้วการบําบุดึยังท่านในหูไลน์ละเอียดเนาะจึงไดบําบุด้วยอ่านไปถามอ่าไลน์ละเอียดกับเมย์เป็นอีกทีเนาะอ่าก่อนจะขึ้นไปหาน้องคนเนาะกัโอเคพี่น้องจึงไดบําบุด้วยเนี่ยบุญกับสมาชิตร่ามเพื่อนก่อนเนาะจ้าสบายดีไหมเสบายดีเลยโดยอ่าเรื่องเล่าของเพื่อนเป็นจึงไดเนาะทีน่าเมย์เนะน้ำมันี่ เออไม่ยาพค่ณไปหาแม่ว่าให้ให้ติโตผู้มาซอยแน่ว่าเราเปียเปียเป็นเปียเลยแล้วก็ทุกยากไปเลยเปียเปียเปียเอยหยาบมาได้ว่าเป็นมาแต่ไทยพุ่นวะเดี๋วลูกแล้ว่็เป็นนะหลานเราลูกลูกคุณนั่นแต่ผู้ไปหาแม่คือเป็นหยาบคุณหยาบคุณไปหาอยู่เฮือนแล้วก็ให้ติโตผู้ผู้ที่มาไายทำหรือผู้มาซอยมันหยางขาดไหนแน่ว่าถูกเขาหยากเปียเปียเป็ยเลยลูกก็หยาบมาได้ให้หน้ากับบ่มีเฮือนชัิกับ เด็กๆน้อยๆจะไม่มีมองอยู่แบบนี้นะโดยโดยโดยก็คือเป็นเป็นอ่ามาติไทยเนาะโดยโดยโดยอ่ะจังไรับขอบใจแม่ละลายเนาะที่อ่าให้ทำอ่าที่ไปที่มาเนาะจะจะบาร์บึงก็นจะขึ้นไปทานบุญอีกทีเนาะโดยโดยจะกะโอเคพี่น้องงานบารบึงก็นจะขึ้นไปหาแม่ของน้องคนใดเนาะจังไรกันจะจะ À. <laughs> sao đi Đời đời sao đi, sài đi. Sài đi. Sài đi không ạ Tiền lắm Đời đời sao bài nhớ ai nó Đời đời có thôi đó cho sư gì đó, Sư Sina Sina Ở nhiều chứng kỷ đó chẳng bài bài tao bài <laughs> à, Ăn ai đấy sao Sám xíp Sám xíp สื่อทิ้งอืยวยอันนี้ลูกจ้าบอนี่นะอจะคนลูกยันสามคนอืยยอันกระทาได้อันเป็นเปลี่ยนนี่เป็นมาติเกิดบอนี่เป็นมาติเกิดอเป็นสาแล้วบ้าได้อีบอได้จักปีได้ยังไงเปดปีปุกกกบอนี่นะอ rồi, rồi rồi chào chào này ăn ai cứ biết này hết anh xin nhé nằm lập trang thua bậy lập trang thô bậy lấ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 p เทปหนูนไหมซุเป็นยังไงได้มาบันนีอ้อยู่ในทรงปีกอะพื้นกับชูหยิบโชวูชวนะโอ้ออันเป็นแบบนี้บ่โดยโดยดยตอนนี้เนะี่ยเป็นยังป่วยบ่ตอนนี้นะนนะป่วยอนนะแม่เป็นน้ำโรคคนเบบเบบไม่ได้หายยังดิโรคยังนี่นะเป็นอื่นนี่นะเป็นชื่องเป็นโอ โดยโดยได้ปลาท่องท่องนี่คราก็เป็นนี่บ่นี่ว่าจำไลยท่องท่องกระเป็นมาแต่เกิดแต่ก็ใหญ่ไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อยอ๋อเป็นมาแต่เกิดไปเลยโดยโดยซื้อยังไงวะซื้อยังไงฮะซาลีอ๋อโดยโดยโดยเจ้าเมื่อยบ่เดยนี่ฮะเมื่อยอยู่บ่อ๋อเมื่อยนะเนาะคือว่าเป็นครับ Nhai mm. cái tên lỗi Undga... này của tên lỗi này của tên lỗi này của tên lỗi này. Doi bài hàm môi giúp bài kịch bài bài này. Bài kịch bài kịch bài kịch bài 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 kịch bài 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 kịch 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 bài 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 kịch bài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  kịch อืมแล้วก็มีเง th ินต่อไปก็บ่ได้ไปซือเด้อโดยโยโดยก่อนตะกี้ก็เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะอันมาแล้วมาได้จักปีแลมา3ปีแล้วแต่เพิ่นเป็นอืมตะกี้ก็ไปได้มาได้อยู่เพิ่นก็ักจังได้พาไปหานไทยนั้ไปก็ม่ทันพอได้ไปดูนเจ็บนโชว์ลม้อ๋อตอนนี้โทษได้ย่างไดอยู่บ ย่างไม่ได um ้สัมผีเลยยางไม่ได้สัมผ uh ีโดยตอนนั้นน่ะย um> ่างได้อยู่เนาะได้อยู่ได้ไปโรงค์เฮงอยู่ไทยก็ได้ตอนนั้นไปอย่าง้เพราะตอนนั้นจนได้ไปโรงค์เฮงบ้งนี่นะเรียนหอดปลอดได้ตอนนั่นอยู่อนุับหลึ่กของทางเหนืออันนี้เป็นเฮงนะก็ได้ไปเนาะก็ได้พามาบ้าน โดยโดยคือเป็นแบบตั้งแต่เกิดแต่ว่าเป็นแบบใหญ่มาเรื่อยๆเรื่อยๆโดยโดยก็เหลืองเนาะแบบว่าอ่าหน้าตานี่ก็เหลืองแบบบ่มีเลือดเลยยกินข้าวกินน้ําก็กินแซ่บอยู่บ่แซ่บครับกินแซ่บนลาอยู่าตู้อยู่ีเป็นาพุ่นนีกินกิากินยังปกติเนาะ Doi doi baba phân chung chào baba mua ai yang heng. Cói gói mua yêu mô yêu mô kìm mô chị thong mô chị thong mô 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 chị thong mô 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 เหน่น่เนาะแบบแน่นไอ้ตึงเลยเนาะเออเลยเลยก่อนที้ก็ไปหาหมออยู่เนาะแต่มาตอนนี้ไม่ได้ไปไปจะได้เป็นสัมมิตแเลยเลยแต่ผมีเงินไปนะเนาะตอนนี้เออเลยอันนี้ไหนคือเฮือนซานเจ้าืทเถเลยบ่อันที่มาอยู่ ไอ้บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าเลยบ้นนี่หนบ้านไหนบ้านผัวบ้านผัวอ๋อไอ้บ้านเจ้าด้ยค่ะอยู่บ้านแมธอยู่บ้านแม่อ๋อใหญ่มาอยู่ลำผัวอ๋อโดยเลยประเภทพื้นไฟเลยมีอะไรมีไส้บ้างพื้นไฟก็ข้อโต้คนมากอ๋อแบบน้ำใส่น้ำอย่างนี้มีอันน้ำก๊อกน้ำอย่างเนาะมีน้ำก๊อกก็มีน้ำกขอกคนใช้กันอืม เห็นหน้าปีนี่ได้ข่าวชิบช้า้ยด้ี้มีพ่อกินแต่ผีชิบช้าเบิดแล้วบ้าดเนอฮะยังกับย่งไม่ได้เออพ่อกินด้ยแต่ละปีพ่อกินอืมดยดดคุณน้อยนั่งเข่าของเฮียนเหรอยังไม่ได้เข่า คือตอนนี้นะผู้นี้เนาะอันน่ะหนักจุดเนาะคือแบบเดืองแห้งอย่าี้นะแบบบ่มีเลือดเลยเนาะ,ะปากอะ่ะเป็นแบบสีเดืองเลยเนาะปากชิตซีดเลยเหลืองเลยเจ็บป่วยเป็นเปี้ยเป็นลอยนะเนะะาะเพราะว่า ก็เป็นแต่แรกแต่ว่าตอนแรกนี่คือว่าไปได้เนาะอว่ายคุต่ก็้เิแต่มีได้หญ่่านี้ะกนนี้เนาะอันนี้แบบว่าแบบว่ามันกินเลือดไปเรื่อยกินไปเรื่อยนไ่ไปเรื่อยก้นเป็นก้นอันนี้แบบนี่แบบว่าโอกาสรักษาหายว่ตามตามที่หมอเพิ่งบอกนะ หายด,ดีกับมันก็ต้องใช้เงนนะินค้ำไหลนะเฮาแบบนี้ไม่ได้ไปหาหมอเลยอ๋อแต่ว่าเนคุณบอกนี่คือว่ารักษาหายอยู่บล่ล่ะหมอบอกน,นะเคยถามหมอบ่หายกับแบบอันนั้นเฮาก็ต้องใช้เยอะกว่นี้เลยหายก็ไม่ได้หายขาดบ่หายขาดอือแบบเติมเติมเลือดไปได้เลยอือแต่ว่านหายหายขาดนะคือบ่หายเนาะโดยโดยโดย คือว่าไงมีเงินกับมีแต่ใช้เลือดใช้เลือดเพราะว่าขาดเลือดบึ่งเนาะแบบว่าเหลืองบ่เนาะก็คือเดืองคักเดืองงี่เนาะขาดเลือดยัแต่กินข่าวกินน้ำปกติเนาะทุกอย่างเพว่านอนนอนห้เพิ่นนอนห้อยู่ว่าเวลาเป่นเจ็บเนาะก็ให้ยเลยเวลาเจ็บเวลาเนี่ยอยู่เนี่ยนะ เจ็บแฮงเนาะมันตึงเนาะเพราะว่าท้องเน้นถ an, mm. okay. ้ากิน oh, ถ right. oh, ้าก uh, ินลายยังจุ่มชิเจ็บได้บปุ๊บลายให้เนียนเนาะเพราะว่าเพราะว่าพ่อของปกติแบบว่าเขาไม่ได้กินอิ่มกะตึงเน้นอยู่แล้วเนาะถ้าว่าเขากินลงไปลายลายยังที่เนีนเฮ็ดให้เจ็บเหมือนะกินข้าวนี่กินข้าวแบบข้าวหุงบ่หรือว่าข้าวแบบข้าวเหนียวธรรมดา เป็นอาหารธรรมดาเลยนะเนาะกินการกินยังกะเขายังก็คือบร่กินข้าวต้มอดโดยดยคือถ้ามารักษาก็รักษาบ้หายอามีแต่ถ้ามีเงินกับมีแต่ใส่เลือดเนาะเคยเคยได้ไปใส่ไใส่าเุืยอนแล้วใส่ใส่จักเถื่อแล้ว เธอเดียวแล้วเลยเลียวเลยคงมีเงินมีคำใช้อยู่เลยเลยเลยสามปีแล้วสองปีสามปีแล้วส่งสามปีเลยใส่เธอเลยเลยเลยทุกมื่อนี่กับอยากอยากพาไปใส่อยู่เนาะแต่ว่าอาติดคัดเรื่องเงินนี่แหละเนาะอันจะพาไปอันใส่เดือดใส่อย่างกันเนาะเพราะว่าเดือดกับทุงหนึ่งกับ ลานไปสอง้านจังเนาะอ่าก็แบบเดือดเดืดกระเพงเนาะโดยโดยโดยกะมีล <để> ูกอยู่ทั้งหมดสามคนอ่าอยู่หาคนเนาะครอบครัวเนาะคือตอนนี้กะหารับจ้างทั่วไปวะเจ้านะเจ้าไไปม่ได้ไปเน๋อก็คือต้องเบิ้งเพื่อนนี่แหละ เนาะคือภูอานอ่อยเนี่กคับบเป็นยังเพราะว่าเป็นบม่ได้เปโรคเนาะอ๋อคือผ่านน่องพวกนี้อ่ะเป็นเป็นโรคแก็คือต้องดูแลตลอดเนาะเข่ากรับเป็นห่วงเพื่อนใส่ชุดเฮงเนาะคือไปใส่ก็ต้องอุ้มเนาะยังไม่ได้แต่ตอนนี้โดยโดยโดยแต่ว่ามีเงินกับมีแต่ชัยเลือดเพิ่มเติมเลือดขึ้น ไอ้อาเป็่นทนเฮงขึ้นเนาะอ่ดูแต่ไม่ได้สู่ๆต่อไปนะเนาะอ่าอดทนเรี่ยงเพื่นนะอ่ากับบุญิภายยังให้เกิดขึ้นเนาะแบบนี้เนาะอืมสู้ๆอาเงินหาค่มาอ่าใส่เลือดให้เพื่อนทำอะ้กอ่าจังไรกเพื่นได้เป็นไงเน๊ะกับบแต่ม่อดทนต่อสู่นะพอกระเมงกันอ่าจังไรกะ ตั้งใจหาเงินเนาะเพิ่นว่ามาเบิ่งแยงเพิ่นอืมโดยอ่ซั่นเฮาสิเอาเงินไว้ให้เจ้าบ่ได้ซื้อแนวอยู่ในกินน้อยๆเพิ่นกินเด้อโดยอ่ะอ่าเงิน50,000เนาะโดยอ่ะโดยๆอ่าอ่ามนี่อ่าโดยๆอ่าบ่าวสิบอกเงินนี่เป็นเงินไผเด้อ ก็เป็นเงินพระอาจารย์ในกดวงตาดมเนาะพูนอยู่ทางประเทศไทยพูนเนาะให้เจ้าอ่าขอบุญขอบคุณพูนนึกเป็นยี่ว่านงล่ะขอบคุณเลยฮะขอบคุณเลยขอบคุณเลยอ่าเลยเลยค่ะมือเคยใช้ได้คั้งเดีโอ้มือก็ใช้ได้ครั้งเดียวอ๋อเลยเลยอ่าขอบุญขอบคุณเพูนนเนาะให้เพูนอยู่ดีมีเฮงเนาะเลยเลยอ่ะจังใดกะวันนี้กะ เอาไปติดคอตัวกับเนาะจังนไรกันให้อดทนต่อสู้เด้อโดยโดยจะจสบายดีเนาะโดยโดยจสบายดีืัองล่ะโดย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 มือยขึ้นเนาะจะจะจะโอเคเนาะพี่น้องอาบาบุญก็ได้อ่ะขึ้นไปอ่ะสัมภาษณ์หรือว่าถามไทยคว้มเป็นอยู่ของเราเลยเนาะก็คืออ่าลูกเลาวนี่ก็เป็นมาแต่เกิดเนาะโลกทีเวี้ยนี่ก็คือเป็นตอนนั้นก็ไม่ได้ไล่แรงแต่ว่าตอนนี้ก็ อาการเริ่มนักขึ้นนักขึ้นเรื่อยๆเนาะหน้าตาก็ซีดเหลืองเนาะเพราะว่าขาดเลือดเลยเนาะเพราะว่าลูกแก่โตขึ้นเราี่น้องเนาะสีพ้าไปใส่เลือดกับว่มีเงินมีคำมาเนาะกระตุกเนี่ยเราี่น้องเนาะไปหาเงินหาคำกับเ่าสีได้เพราะว่าลูกมาเจ็บป่วยแห้งขึ้นเนาะก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่ซองก่อนหาอยู่หากินแพละบ้างเพื่อจะได้เลี้ยงครอบครัวเล็กน้อยเนาะสิ่งใดก็ อาบาบุญก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพระอาจารย์นะกดวงตาดมเนาะที่ฝากเงินมาไว้ให้บาบุญในสวยเดือนเมืองต้นคนตกคนยากขาดแค้นไม่มีอยู่ไม่กินขอให้พระอาจารย์นะดวงตาดมอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะชราจะาำไคยาสมีขอให้อายุมันคอนยืนสาธุอาที่ขาดว่าได้บาบุญก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนอาที่เข้ามาให้กำลังใจบาบุญมาโดยตลอดถ้าหากบาบาบุญอาเปลี่ยเปาถือหรือ บาิดพลาประการใดก็ต้องขอโทษขอไภรยคือเก่าเนะาะบาบุญกับฝากพ่อแม่พี่น้องนะซอยได้ซอยเซส่แห้งกำลังใจบาบุญคือเกาอ่าสำหรับคลิปนี้ก็บาบุญก็ต้องอขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะก็ไปพ่อไปเจอกันคลิปหน,าน้านะเมื่อนี้บาบุญเจอกันมากับสบายดีและสบายดีเ้อสบายดี